สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ ก็มาขอโชคกับแม่ยออีกแล้วท่านผู้ชม มีแฟนคลับนะครับ ได้โอนเงินมานะครับ มีคนถูกได้โชคท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เลยซื้อชุดมาทั้งหมดสองชุดนะครับผู้ชมเนาะก็ซื้อมาอ่ามาถวายให้กับ
ไม่ยอมให้
แม่ยอลูกแม่ยอ เพราะว่าตอนนั้นผมบนไว้ว่าถ้าถูกนะ มีคนถูกนะท่านผู้ชมเนาะผมเห็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า
เก้า
เพราะผมบนอย่างนี้ท่านผู้ชมแล้วก็มีคนเอาไปตัดเนาะท่านผู้ชม
แต่แต่แต่เจ้าตัว
แฟนคลับก็เลยถูก
แต่เจ้าตัวไม่ถูก
ไม่ถูกครับไม่ถูกเพราะไม่เคยถูกเลย
แต่แฟนคลับก็เลยให้เสื้อมาสองชุด
ใช่ใช่ครับ ซื้อให้ชุดมาสองชุดเนาะ
เดี๋ยวเราไปถวายแม่ยอกันนะ
ใช่ครับไปเนาะ
เดี๋ยวให้ไปดูเรื่องเลขวันนี้
เพราะว่าเราบนบอกว่าอยากจะซื้อให้ลูกแม่ยอ เพราะว่าผมเห็นทั้งหลังมีต้นเล็กต้นหนึ่งนะครับผมก็เลยบนว่าจะให้ลูกแม่ยอนะครับ ก็ก็ได้ตามที่ที่ที่บนไว้ก็มีคนถูกก็ต้องเอามาให้นะครับ
ที่บนไว้
ก็ตามนี้เพราะว่าเราก็เป็นทางผ่านที่จะไปหา อ่าพี่วันพี่สาวพี่สาวต้นประดู่อยู่แล้ว
สาว
คือตรงเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราจะต้องแวะแล้วต่อไปนี้ถ้าได้โชคอยู่บ่อยๆ
ให้เลขเข้าเรื่อยๆ
นะครับ เราก็ต้องแวะนะครับไป
เดี๋ยววันนี้เรารีบ
ใช่ใช่
รีบมา
เดี๋ยวเราขอโชคขอลาภกันเนาะ สาธุนะครับ วันนี้ลูกหลานนะครับที่ได้รับโชคเนาะเขาก็ได้ทำตามที่ผมได้ขอไว้เนาะเพราะว่าผมบอกว่าจะเอาเลขนี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วก็บนไว้เลยหนึ่งเจ็ดเก้าจะได้โชคก็จะเอาเอาของมาแก้บนก็คือเอาชุดเด็กมาถวาย วันนี้เนาะมีคนโอนเงินมาเราก็เลยซื้อชุดมาให้สองชุดนะครับผู้ชมเนาะก็
แต่แม่ไม่ได้ชุดยีนนะเพราะแม่ไม่ได้ให้แปดห้าผม
อืม ใช่ก็เดี๋ยวเราบนรอบต่อไปแล้วกันเนาะ
ต่อไปแล้วกัน
รอบนี้ได้ชุดเด็กเนาะเพราะว่าผมบนว่าอยากให้ให้ได้ ให้ให้เออด้านหลังมีต้นเล็กอยู่ต้นหนึ่งนะครับ
ด้านหลังต้นเล็ก
เดี๋ยวเราไปส่องให้ดูนะครับยังไงเรามาติดตามชมคลิปวิดีโอต่อไปเนาะเอางี้ก็ให้
ให้ครับ
ให้น้องกุมารเหรอนี่ก็เหรอน้องกุมารนี่เหรอ
ให้ไปช่วยแฝงช่วยเหมือนเดิมเออให้ลูกไม่ยอม
ให้ลูกสาวเนาะ สาธุอันนี้ก็คือให้ลูกแม่ยอนนะจ๊ะสาธุสาธุ
เดี๋ยวเอา
มา
ไปแขวนนะครับพวงมาลัยสายพานนะ
อ่ะพระพวงมาลัยใส่พานเลยสาธุขอให้แม่โดยบันดาลโชคลาภในรอบต่อไปด้วยแม่นะเออสาธุ
เดี๋ยวพี่พงจะเอา เสื้อไปแขวนนะชุดไปแขวน
เนี่ยครับ เราไม่ได้มาขายเสื้อผ้าแต่เราเอาเสื้อผ้ามาแก้บนนะครับ
เดี๋ยว แขวนนี่เหรอไม่ไม่แขวนตรงนู้นเหรอไม่ไม่ไม่โดนแดดโดนฝน
นี่ไง
อ่าเอาเลยเอาเลย
นี่นี่ต้นเล็ก ต้นเล็กก็คือต้นนี้นะต้นลูกเขาอะ อุ้ยลมมา
เอาเลยเอาเลย
ลมมาแล้ว
ให้พี่พงเอาเสื้อผ้าไปแขวนเนาะ ต้นเล็ก มาแล้ว
เอาท่านผู้ชมเมื่อกี้เราก็เอาขึ้นไปถวายแล้วนะก็เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมส่องท่านผู้ชมไปดูนะว่าเป็นยังไงบ้างไปดูครับ อ่ะ
อะไรป่ะ
ตรงนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้ผมเอาชุดไปแขวนแล้ว สิ่งสิ่งที่บอก ก็คือ ต้นเล็ก ต้นเล็กต้นนี้แหละที่บอกว่า
ได้เห็นเลขตรงไหนเลขอ่ะ
อยู่ตรงนี้ไง
ไปจุด
เดี๋ยวเอาพีเอสดูก่อนต้นเล็กต้นนี้แหละท่านผู้ชมที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นลูกของแม่ยอนะเพราะว่าแล้วก็มีอยู่ในท้องอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าต้นท้องเนาะก็คือแม่ยอท้องแล้วก็มีต้นเล็กตรงนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นลูกของแม่ยอนะครับผมก็เลยอ่ะบนว่าจะเอาชุดมาให้เนาะอุ้ยลมแรงนะเอสดูดิ ดิ
วันนี้วันนี้บนของเล่นมันดีกว่า
อ่ะเอสบนของเล่นเหรอ
ของเล่นมันดีกว่า
จะเอาอะไรมาให้เขาล่ะ
เอาตุ๊กตา
อ่ะสาธุสาธุวันนี้คงไม่ได้จุดธูปเนาะลมแรงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ก็ไฟป่าด้วย
เมื่อกี้ผ่านมาก็เจอ
ใช่ไฟป่าไหม้นะครับ
ป่าไหม้จังหวัดกาญจนบุรี
ก็ยังไงก็จะไม่จุดธูปแล้วกันเนาะตรงนี้เพราะว่าไม่สามารถที่จะแบบควบคุมได้นะเพราะลมแรงมากๆเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกัน ส่องดิว่าตรงไหนมีเลขบ้างเอส
สาธุก็ แม่บัวศรีกุสุมาลีเนาะแม่ยอเนาะแม่บัวศรีเนาะ ก็ขอเลขอีกหนึ่งชุดนะครับเพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
อืมนะ วันนี้เดินทางมาถึงจังหวัดกาญจนบุรีอีกแล้วท่านผู้ชมเนาะก็จะวันนี้ชิดอุ้ย มาถึงกลางคืนนะท่านผู้ชมเนาะก็เลย ค่ำนะไม่ใช่กลางคืนนะนี่โพเพล นะครับเป็นโพเพล เนาะ วันนี้ลูกหลานก็ไม่ได้มาลบหลู่อะไรเด้อวันนี้มา
นี่นี่นี่
ไหว้นะ มาไหว้แม่ยอเพื่อขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะจ๊ะ
ขอมือแล้วเห็นเลขนะพี่มง
ฮะ
ดูให้หน่อยจ้า
เลขอะไรเหรอ
สี่หนึ่งแปดป่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อนั่นไง
ใช่ไหม
เออเออเออใช่
เหมือนไหม
มีสิทธิ์อยู่นะ
เหมือนไหมเหมือนสี่หนึ่งแปดไหม
เหมือนเหมือน
ที่เอาพี่มงลองส่องดูซิว่าเหมือนไหมผม
ยังไม่เห็นได้เห็นเลขแปดอยู่หลุมๆนั้นปะ
เออ
เออ
แต่ สี่ไหมสี่อะเห็นตาเปล่าเห็นสี่อยู่
เออ
ตัวบนอ่ะตัวนี้เป็นหนึ่งป่ะ
เออ
แล้วตัวตัวสุดท้ายเป็นแปดป่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะผู้ชมนะในจุดเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นการ มีมีคนคอมเมนต์มาในคลิปวิดีโอบอกว่า จุดเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่ คนท้องอ่ะ ถูกรถชนตายที่นี่เขาบอกอย่างนั้นใช่ในในคลิป
เหรอ อ๋อ
มีคนคอมเมนต์มาบอกอยู่นะ
เฮ้ยหรือสองวะพี่ ตัวหลังล่างอ่ะสี่หนึ่งสองป่ะ
ฮะ
ตัวตัวล่างอ่ะไม่ใช่แปดแล้วเป็นสี่หนึ่งสองไหม
สี่หนึ่งสองเหรอ
เออจริงไง เป็นสี่เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองตัวใหญ่
เออเหรอ เอาพีเอสส่องไปนะผมก็ไม่ได้เห็นนะ
นี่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 
ก็ไม่ได้เห็นตามพีเอสตรงไหน สี่หนึ่งสองตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ตรงไหนชี้ที่ตรงนี้เหรอ
นี่สี่สี่คือตรงนี้เลยนี่นี่อ่ะสี่เนี่ยนี่นี่นี่สี่สี่แล้วหนึ่งแล้วตัวนี้เป็นสองนี่ถ้าดูในกล้องอ่ะ
ไหน ออกขาวน่ะเหรอ อ๋อ ท่านผู้ชมดูจุดที่ พี เอส จี เมื่อกี้กันเนาะมันจะมีอยู่มุมบนบนนั่นน่ะมันมันสีขาวๆมันคล้ายๆเลขเหมือนกันเนาะมันคล้ายๆเลขเหมือนกัน
เดี๋ยวเอาตัวนี้ผมเอาตัวนี้ไปก่อนให้เนาะสี่หนึ่งสองนะ
เออ
โอเค
เดี๋ยวดูนะ
อ่าพี่วงดูเลยผมจะดูตามท้องแม่ยอ
อ่ะลองดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองปรับแสงก่อนนะท่านผู้ชมแป๊บขอใช้ไฟประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะ อาจจะมีเลขโผล่ขึ้นมาก็ได้นะครับลองดูเนาะ
ที่เราเคยบอกว่าถ้ามากลางคืนจะเห็นกันก็
ก็ชัดจริง
ก็เป็นจริงเป็นจริงดังคาด
เออ อ้าวพีเอสพีเอสลองปิดไฟแป๊บหนึ่งสิขอขอไฟหน่อยขอไฟลงหน่อย
อ่ะ
อ้าว เผื่อว่า
เป็นจริงดังคาด
เผื่อว่าแสงจะสะท้อนขึ้นมาให้เห็นไง
อืม
เพราะว่าไฟกับแป้งอ่ะมันจะไฟสีฟ้ากับ แป้งสีขาวมันจะสะท้อนกันท่านผู้ชมมันจะเปลี่ยนเป็นเลขนะครับขึ้นมา
อันนี้ตัวเป็นสี่สาม
อืม ของพีเอสชัดว่ะ
สี่สามให้ไปชี้ไหม
อ่ะ ไปชี้สิ
อ่ะ
ปล่อยสิ
เดี๋ยวขอขอจับก่อนเดี๋ยวไปดูกันอยู่ตรงไหน พอ ถ้าในกล้องเห็นไงแต่พออันนี้ไม่เห็น
เห็นตรงไหน
เห็นตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นสี่แล้วตรงนี้เป็นสามแต่ว่าพอดู
มองตรงนั้นมองไม่เห็นเลย
มันไม่เห็นใช่เพราะมันเป็นแสงสะท้อนขึ้นมาจากเงา ไม่รู้ว่าใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่าเนาะ สะท้อนมาเป็นสี่สาม
อุ้ย ศูนย์หรือเปล่าเอ็ด
ตรงไหนเออ
นี่นี่นี่ ศูนย์
คือผมเนี่ยผมก็เห็นที่มองแบบเป็นสี่เนี่ยเห็นพี่มองเนี่ยเป็นสี่แล้วตรงนี้ก็เป็นสาม
เห็นเป็นศูนย์นะ ศูนย์ตัวตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยศูนย์
อ๋อตรงตรงศูนย์ที่มงแหละที่ผมแต่ที่ผมเห็นเป็นสี่ในกล้องผมเป็นสี่
ศูนย์ เดี๋ยวนะเพราะมัน
เออ แต่อยากจะไปชี้ได้อย่างทำไมพอพอไปมองตาเปล่าแล้วมองไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเออ
อืม มันเป็นเก้าหรือเปล่าวะเอ็ดศูนย์หรือเก้าเหมือนเก้าเลยอะ
คาดว่ามองชุดเดียวกันอยู่แต่ว่าเห็นคนละตัวเห็นเห็นเห็นคนละเลข
ใช่ใช่ใช่
โอเค
เชนี่คืออะไรได้แล้วเหรอ
เออผมก็สี่สามไง
อ๋อ ผมยังไม่ค่อยชัดนะ
แต่ผมเห็นก็เป็น
แปด สองแปดหนึ่ง ใช่ไหม เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมผมปรับไฟ ให้มันให้มันดูไกลๆอ่ะ แต่เลขมันขึ้นอ่ะเอ็ด นู่น เหมือนเลขเก้าเลย เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นแสงและเงาอ่ะ
อืม
เออมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะท่านผู้ชม
แสงเหมือนท้องคนแล้วมีเด็กดิ้นอยู่ในท้องอ่ะ
อื
ใบไม้ไหวไงใบไม้ไหวเออ
มอืมอืมใช่ใบไม้ไหว
ไม้ไหว
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราลองปรับแบบให้ไฟปกติก่อนนะ
ตอนนี้เรามุ่งเรามุ่งแต่ท้องแม่ยอใช่ไหมเนี่ย
ใช่ สาธุสาธุไม่ยอให้โชคให้ลาภลูกอีกสักครั้งเด้อให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้รับโชคนะ สาธุสาธุ
ถ้าแม่ยออยากให้จุดนี้เป็นจุดที่
โด่งดังในอนาคตเนาะก็ขอให้เรา
จุดที่ประจำของเรา
เรามาเป็น เรามาเป็นสื่อให้แล้วนะแม่เนาะแม่จะต้องการอะไรอย่างเงี้ยก็บอกพวกเราได้เนาะก็ตอนเนี้ย
ถ้า ถ้ามีคนได้รับโชคเยอะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ถูกพัฒนาขึ้น
สาธุ ขอ อืม ใช่ก็อาจจะมีคนมาเพราะว่าเขาได้ดูคลิปเราอาจจะมาเนาะ
มากกว่านี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
เออ เห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรเลยเนาะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เป็นเพราะไฟเปล่า เอ็ด เสียงอะไร
พยายามขยับไปเรื่อยๆ
เออ คือพอเป็นกลางวัน ก็มองไม่ค่อยเห็นมากลางคืนก็ไม่เห็นอีกยังไงดีเอ็ด นะ เป็นตัวไหน
เรา เปิดไฟปกติของมันนะ
อืม ต้องบอกว่าไม่ได้เห็นเลขนะท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่เห็นเลขเลยนะครับ อย่าลองไปด้านข้างดูไหมเอ็ด ด้านข้างดูไหม เผื่อแม่ยอจะให้เลขข้างๆนี้นะ มีไหมเนาะแม่ยอ แม่ยอให้โชคให้ลาบเด้อแม่ยอเด้อสาธุสาธุ มีเลขอะไรให้ลูกให้หลานได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะแม่ยอ เห็นไหมเอส ไม่มีอะไรเลยเนาะ
เห็นเห็นเห็น
เป็นเลขอะไร
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่เหรอ
อืม
ไหนอะ อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงกลางต้นเลย
กลางท้องเลยเหรอ
นี่นี่นี่แปด แต่อยากจะไปขีดในนั้นไงแต่ว่ามันก็
พอมองแล้วก็ไม่เห็น
ไม่เห็นไง เนี่ยวงนี้แปด เจ็ด แล้วก็สี่
เห็นไหมนี่ไฟมาเห็นไหม อุ้ยโทษโทษ
ยังเห็นอยู่เป็นแปดตัวนี้แปดวงกลมสองอัน
อืม
เจ็ด
อืม
เอ่อแล้วก็สี่สี่อยู่ข้างล่าง
ลองต้องไปชี้ตรงนู้นเปล่า
มันพอไปพยายามไปตรงนู้นแล้วมันมองไม่เห็นไงพี่มง ยิ่งพอแสงสีต่างไปมันก็จะ เดี๋ยวผมดูในกล้องนะ พยายามชี้นะนี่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  นี่ นี่แปด
อ่า
อ่าแปด นี่เจ็ด แล้วก็หาสี่นะ สี่มันจะเอียงๆอ่ะแล้วก่อนนะ แล้วสี่อยู่นี่ นี่
อ่า
สี่เออ เป็นแปดเจ็ดสี่ ในกล้องที่ผมเห็นนะ
อ่า
อืมแปดเจ็ดสี่
ผมยังไม่เห็นอะไรเลยนะท่านผู้ชมยังไม่เห็นเป็นเลขที่ชัดเจนให้ครับท่านผู้ชมเลยนะครับตอนนี้
ชี้ไหม
ยังไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวผมลองดูมุมอื่นบ้าง
นี่อะไร เซียมซีเหรอ นี่เลขอะไรเนาะวันนี้ มาชุดมาถวายแล้วเด้อให้โชคให้ลาบหน่อยเด้อ อยู่บ้านหรือเปล่า
พี่มงมี เจ็ดมีสี่มีสองสนใจไหม
เจ็ดสี่สองเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนะ
ถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะชี้ให้
อ่ะพีเอสก็ชี้ไปเลยสิ
ไม่ได้มันอยู่ไกลมาก
เหรอ
มันอยู่สูงสุดสอย นี่นะครับ
เอาตัวเดียวเนี่ยให้เจอละ
สี่สองเนาะ
ท่านผู้ชมผมเห็นเป็นเก้า เก้าห้าสาม ทำไมเป็นเลขคี่อีกแล้วอะ เลขเก้า เลขห้าเลขสามวันนี้ยังไม่ทันเอาแป้งมาเนาะวันนี้เนาะเอ็ดเนาะแป้งไม่ได้เอามาเนาะ
ต่อให้แป้งมาถ้าสะท้อนอย่างเงี้ยอาจจะไม่ชัดอยู่ดี
เออ ตรงนี้เป็น เก้า สองแปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง อันนี้เลขสองนะดำๆนี่นะครับอันนี้เลขแปดนะครับริมนี้ แล้วตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง สองแปดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปวงกลมให้แล้วกันเนาะ พอไปชี้ตรงๆแล้วมองมองไม่เห็นเลย ไปไปไปตรงที่อ่ะท่านผู้ชมจะไม่เห็นแต่อยู่ในกล้องก็พอพอได้อยู่นะครับ อันนี้เลขสองนะครับเลขแปด
พี่พี่คงจะเอาเลขนั้นบนบนไหม
เลขหนึ่งฮะ
จะเอาเลขนั้นบนไหม
ไหนอ่ะ
ไอ้
เลขสองแปดหนึ่งเหรอ
สองกับหนึ่งอ่ะเอาไหม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้มันมีอีกเลขหนึ่งเนี่ย
เอาของเพชรเอาเลขนี้เลยเนาะ
อ่ะพีเอสบนไปเลยตอนนั้น
ใช่ขอเป็นเจ็ดสี่สองนะ
เจ็ดสี่สอง
เป็นตุ๊กตาเนาะ
บนตุ๊กตา
ตุ๊กตานะ สองตัว ตุ๊กตาสองตัวนะจ๊ะเนี่ย มีเจ็ดมีสี่กับมีสองนะครับอันนี้ผมบนตุ๊กตาเนาะเจ็ดสี่สองเนาะโอเค อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูของพี่โรมบ้าง
นี่พีเอสอยู่นี่อยู่นี่
ไปฝั่งนู้นนะ
สองเออสองแปดหนึ่งตรงเนี้ยยืนยืนตรงนี้ต้องยืนตรงที่นี่ ถึงจะเห็น สองแปดหนึ่ง เอาตัวเดียวแหละมั้ง เนาะท่านผู้ชมเอาตัวเดียวเลยแล้วกัน
ตรงจุดที่พี่โมเห็นสองแปดหนึ่งเนาะ
อืม พยายามให้เป็นเลขหลายๆจุดก็มองไม่เห็นเนาะเพราะไฟมันไม่ได้นะครับ พอบอกมืดก็มืดไปพอสว่างก็สว่างไปอีก
ปิดไฟตรงนี้ก่อน พี่โมสองแปดหนึ่งที่
นี่เลขสองเลขแปดเลขหนึ่ง อยู่ริมนี้ ของพี่มองไม่เห็นเลยอะ
ไม่เห็นก็ไม่เอาเนาะก็คือที่อ่า
เออใช่ใช่เพราะว่ามันจะ มันยังไงก็มองไม่เห็นนะเนาะมองเพราะไฟมันแบบอืม
ใช่ใช่ไม่เห็นนะ แต่มันก็ไม่ใช่เลขที่พีเอสมนบนอยู่เนี่ย
ใช่พี่ก็ไม่ต้อง
ไม่เอาเลขเลยใช่ไม่เอา
ไม่ต้องเอาก็ได้ เนาะ
ก็เอาแค่นี้แหละสำหรับวันนี้
ใช่
ไม่ยอมืดแล้วด้วย
เออมัน
โอเค
ริมถนนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อันตรายด้วย
เอาแล้วกันผมบนตัวนี้นะท่านผู้ชมนะสอง สองแปดหนึ่ง
ของพีเอสก็เป็นเจ็ดสี่สองนะอ่า เป็นต้นยอป่านะครับ
โอเคไหมท่านผู้ชมตอนนี้มืดมากแล้วนะครับก็ จริง จริงๆรถเขาขับเร็วอะเนาะ เมื่อกี้ตอนตอนที่รถผ่านไอตอนที่เราวิ่งรถผ่านเมื่อกี้ยังเห็นเห็นเลขเลยนะ เอาส่องไปบนต้นนะเผื่อเผื่อใครเห็นเลขนะท่านผู้ชมนะ มีเลขอะไรที่สะดุดตาไหม
ก็สำหรับวันนี้นะครับเลขจากแม่ยอเนาะแม่สี แม่บัวศรีกุสุมาลีหรือแม่ยอในวันนี้ก็ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะเลขแค่นี้นะครับแล้วก็จะลืมเลขที่วันนี้ผมบนแม่ยอไว้เนาะเป็นตุ๊กตาสองตัวตุ๊กตาเด็กเนาะก็เลขเจ็ดสี่สองเนาะ ผมก็อีกเลขหนึ่งเนาะ ใครสนใจเอาเลขเหล่านี้นะไปซื้อทำดวงก็ ได้เลยแล้วก็ใครที่อยากจะทำบุญกับเราหรือสร้างคนอื่นก็สามารถติดต่อ
อุ้ยท่านผู้ชม ตัวนี้เหมือนเลข เหมือนเลขศูนย์ ศูนย์แปดเจ็ดชัดมากท่านผู้ชมศูนย์แปดเจ็ด
ตกประโยชน์ครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดนะครับผมว่าน่าจะเป็นศูนย์แปดเจ็ดนะ ตัวนี้นะครับนี่เป็นเลขศูนย์เลขแปดและตัวนี้เลขเจ็ดนะผมเอาตัวนี้นะท่านผู้ชม บนตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นศูนย์แปดเจ็ดนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นสองจุดนะเป็นสองแปดหนึ่งกับตัวนี้เป็นศูนย์แปดเจ็ด
บ๊ายบายเนาะ
หรือศูนย์แปดหนึ่งครับบ๊ายบายครับ เอาท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ผมก็ จะสรุปเลขท่านผู้ชมได้ฟังตามนี้เนาะตามที่ผมเห็นนะกับศาลของแม่ยอตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะเลขแรกท่านผู้ชม เลขแรกที่เห็นก็คือสอง แปดหนึ่งนะครับอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับอีกตัวหนึ่ง ผมขออ่าบนตัวนี้แล้วกันนะเป็นศูนย์แปดเจ็ดท่านผู้ชมนะศูนย์แปดเจ็ดคือเป็นเลขที่ชัดขึ้นมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นเลขนำโชคสำหรับช่วงท่านเนาะแล้วก็บน บนอย่างนี้แล้วกันเนาะบนซื้อของให้กับ ลูกของแม่ยอแล้วกันนะครับเป็นลูกของแม่ยอแล้วกันว่านะครับก็ ขอบนเลขที่ผมจะเอาไปนะครับก็เป็นศูนย์ ศูนย์แปดเจ็ดนะครับศูนย์แปดเจ็ดผมขอบนตัวนี้แล้วกันเนาะ บนอะไรดีอะ ตอนนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าศูนย์แปดเจ็ดขอบนเป็นชุดไทยให้กับแม่ยอแล้วกันนะครับเป็นชุดไทยนะครับหนึ่งชุดนะครับถ้าใครได้รับโชคนะใครอยากร่วมทำบุญกับเราซื้อชุดให้กับแม่ยอศูนย์แปดเจ็ดเอาไปตัดสองตัวเอาเองนะครับถ้า อ่าซื้อก็คือศูนย์แปดเจ็ด สามตัวด้วยแล้วก็ตัดสองตัวแล้วกันเพื่อได้รับโชคนะฮะก็วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะกับบรรยากาศหลอนๆตรงนี้นะครับก็แต่ว่า ก็เสี่ยงภัยพอสมควรนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางและรถวิ่งเร็วมากๆนะครับไปอยู่ช่วงทางโค้งด้วยนะครับตรงเนี้ยคือน่าจะมีเกิดอุบัติเหตุพอสมควรอยู่ดูเหมือนกันนะเพราะด้านล่างมีซากของการเกิดอุบัติเหตุด้วยวันนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวเอสคนใหม่ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ที่วิดีโอหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามช่องด้วยนะครับบ่าวเอสคนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูอองสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ที่วิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ